ปั๊มน้ำแรงดันสูง Mixing Pump อุปกรณ์วาล์ว ข้อต่อต่างๆ วัสดุทองเหลืองขึ้นรูป มีความแข็งแรงทนทาน ลูกสูบเป็นเซรามิกคุณภาพสูง ใช้แบริ่ง เอ็น เอส เค Bearing ซีลยางทุกส่วนเป็นของอิตาลีแท้ อายุการใช้งานยาวนาน รุ่น Manual Control เอ็ม ที สองร้อยหนึ่ง เอ Flow Rate หนึ่ง ลิตรต่อนาที แรงดัน แปดสิบ บาร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ กำลังไฟฟ้า สองร้อย วัตต์ น้ำหนัก สิบเอ็ด กิโล ฝาครอบเป็นเหล็กแข็งแรงทนทาน เอ็ม ที สองร้อยหนึ่ง ซี Flow Rate หนึ่ง ลิตรต่อนาที แรงดัน แปดสิบ บาร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ กำลังไฟฟ้า สองร้อย วัตต์ น้ำหนัก สิบเอ็ด กิโลกรัม ฝาครอบเป็นสแตนเลส แข็งแรงทนทาน และทนต่อการกัดกร่อนทนสนิม เอ็ม ที แปดร้อยสาม เอ Flow Rate สาม ลิตรต่อนาที แรงดัน หกสิบ บาร์ แปดร้อยเจ็ดสิบ พี เอส ไอ กำลังไฟฟ้า แปดร้อย วัตต์ น้ำหนัก สิบแปด กิโลกรัม ฝาครอบเป็นสแตนเลส แข็งแรงทนทาน และทนต่อการกัดกร่อนของสนิม เอ็ม ที หนึ่งพันสองร้อยสาม เอ Flow Rate ศูนย์จุดสาม ลิตรต่อนาที แรงดัน หกสิบ บาร์ แปดร้อยเจ็ดสิบ พี เอส ไอ กำลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ น้ำหนัก แปดจุดห้า กิโลกรัม ฝาครอบเป็นเหล็ก แข็งแรงทนทาน เอ็ม ที หนึ่งพันสามร้อย ซี Flow Rate ศูนย์จุดสาม ลิตรต่อนาที แรงดัน หกสิบ บาร์ แปดร้อยเจ็ดสิบ พี เอส ไอ กำลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ น้ำหนัก แปดจุดห้า กิโลกรัม ฝาครอบเป็นสแตนเลส แข็งแรงทนทาน และทนต่อการกัดกร่อนทนสนิม เอ็ม ที สองร้อยหนึ่ง Flow Rate หนึ่ง ลิตรต่อนาที แรงดัน แปดสิบ บาร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ กำลังไฟฟ้า สองร้อย วัตต์ น้ำหนัก สิบเอ็ด กิโลกรัม ฝาครอบเป็นเหล็กแข็งแรงทนทาน เอ็ม ที สองร้อยหนึ่ง บี Flow Rate หนึ่ง ลิตรต่อนาที แรงดัน แปดสิบ บาร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ กำลังไฟฟ้า สองร้อย วัตต์ น้ำหนัก สิบเอ็ด กิโลกรัม ฝาครอบเป็นสแตนเลส แข็งแรงทนทาน และทนต่อการกัดกร่อนทนสนิม เอ็ม ที ห้าร้อยห้าสิบสอง ดี Flow Rate สอง ลิตรต่อนาที แรงดัน หกสิบ บาร์ แปดร้อยหกสิบ พี เอส ไอ กำลังไฟฟ้า ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ น้ำหนัก ยี่สิบสอง กิโลกรัม ฝาครอบเป็นสแตนเลส แข็งแรงทนทาน และทนต่อการกัดกร่อนของสนิม เอ็ม ที เจ็ดร้อยห้าสิบสาม บี Flow Rate สาม ลิตรต่อนาที แรงดัน หกสิบ บาร์ แปดร้อยหกสิบ พี เอส ไอ กำลังไฟฟ้า เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ น้ำหนัก ยี่สิบสอง กิโลกรัม ฝาครอบเป็นสแตนเลส แข็งแรงทนทาน และทนต่อการกัดกร่อนทนสนิม เอ็ม ที แปดร้อยสาม flow rate สาม ลิตรต่อนาที แรงดัน หกสิบ บาร์ แปดร้อยเจ็ดสิบ พี เอส ไอ กำลังไฟฟ้า แปดร้อย วัตต์ น้ำหนัก สิบแปด กิโลกรัม ฝาครอบเป็นสแตนเลส แข็งแรงและทนทาน ทนต่อการกัดกร่อนของสนิม เอ็ม ที หนึ่งสองศูนย์ศูนย์สาม flow rate ศูนย์จุดสาม ลิตรต่อนาที แรงดัน หกสิบ บาร์ แปดร้อยเจ็ดสิบ พี เอส ไอ กำลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ น้ำหนัก แปดจุดห้า กิโลกรัม ฝาครอบเป็นเหล็ก แข็งแรงทนทาน เอ็ม ที หนึ่งสองศูนย์ศูนย์สาม บี flow rate ศูนย์จุดสาม ลิตรต่อนาที แรงดัน หกสิบ บาร์ แปดร้อยเจ็ดสิบ พี เอส ไอ กำลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ น้ำหนัก แปดจุดห้า กิโลกรัม ฝาครอบเป็นสแตนเลส แข็งแรงทนทาน และทนต่อการกัดกร่อนทนสนิม เอ็ม ที หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เจ็ด flow rate เจ็ด ลิตรต่อนาที แรงดัน หกสิบ บาร์ แปดร้อยหกสิบ พี เอส ไอ กำลังไฟฟ้า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ น้ำหนัก สามสิบสาม กิโลกรัม ฝาครอบเป็นสแตนเลส แข็งแรงทนทาน และทนต่อการกัดกร่อนของสนิม